รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชน และศูนย์ ไอ ซี ที อำเภอนาเชือก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาเชือก ภายใต้การบริหารงานโดยนางคำล่าพันอ่องว่าตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาเชือก ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนาเชือก โดยมีนายอิสราวิชาชัย เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังต่อไปนี้ จำนวนสมาชิกใหม่ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสอง คนรวมสมาชิกห้องสมุดทั้งสิ้น สองพันห้าสิบสอง คน การให้บริการด้วยระบบ ไอ ซี ที ผู้รับบริการยืมคืน สามสิบสอง คนยืมหนังสือจำนวน หกสิบเอ็ด เล่ม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดดังนี้ กิจกรรมบ้านหลังเรียนผู้ร่วมกิจกรรม ยี่สิบห้า คน โดยมีกิจกรรมปริศนาจากภาพกิจกรรมพระพุทธศาสนาน่ารู้กิจกรรมบัตรคำหันษา กิจกรรมครอบครัวรักการอ่านจำนวน สอง ครอบครัวจำนวน เก้า คนมีกิจกรรมเล่านิทาน และกิจกรรมรักการอ่านกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกรผู้ร่วมกิจกรรม สิบ คนมีกิจกรรมนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการอ่านจากเรื่องที่สนใจ กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน ยี่สิบ แห่ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าร้อยหกสิบสอง คน มีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมแนะนำหนังสือสร้างอาชีพ กิจกรรมนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน กิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ณบ้านนาเหนือ ตำบลหนองเรือ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โดยมีกิจกรรมนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน สอง ครั้งจัดณตลาดนัดบ้าน สันติสุข ตำบลนาเชือก จำนวนผู้รับบริการ เจ็ดสิบสอง คน มีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อกิจกรรมใบความรู้กิจกรรมตอบคำถาม กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านในสกรตำบล สิบ ตำบล มีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือพิมพ์นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านใบความรู้กิจกรรมบันทึกรักการอ่านจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยแปดสิบ คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ได้มีการหมุนเวียนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดและร่วมจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์จำนวน ยี่สิบสอง เรื่องผู้เข้าถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกวด หนึ่ง บรรณารักษ์ หนึ่ง นวัตกรรม รวมกับกิจกรรมอ่านหนังสือในสวน เนื่องในวันที่ระลึกสากแหล่งการรู้ห้างสื่อหนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการอบรม เชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการห้องสมุด ประชาชน รูปแบบออนไลน์สถาบันส่งเสริม และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้